ทำ YouTube ได้เงินหรือยัง ตอบเลยว่า
ความมาพี่น้องมื้อนี้มีผักติ้วอยู่แต่ว่าเฮ็ดกินบ่เป็นเดี๋ยวสิโทรไปถามสูตรอีแม่ข่อยก่อนอืมแม่ข่อยสิรับโทรศัพท์บ่น้อบ่ได้อันนี้ก่อนเด้เด้บ่ได้นัดบ่ได้นัด เอาแบบสดๆ
สิรับบ่เนาะ
อืมบ่รับ
ไปซื้อน้ำแข็ง
ผักติ้วนะแม่ซุปจังได๋ก่อ
ผักติ้วก็ต้มตะก้อนแม่ลูกต้ม ต้มแล้วพอถ้าออกเพราะว่านั่นแน่นถ้านั่นเบิ่งมันสีหนุ่มๆเขาก็เอาออกมาสับสับสับแม่ทำบ่สับกับตำสับสับสับคือเห็ดกระด้างคือเขาฝัก
อ๋อต้ม ต้มแค่มันมันมันอันลวกๆซื่อๆบ่ใช่ไหม
อันนั้นจักหน่อยเหลืองออกเหลืองเอามาสับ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 แล้วก็อันคือฟักเห็ดกระด้างนี่ไหมสับสับแล้วก็ตำปลาทูตำที่ยังกินหัวหอยเอาลงปรุงมักรสชาติแบบใด
อัน <coughs> ใส่ใบกับ
หอมใส่คือจังอัน จังข้าวซุปน้ำใหม่นี่ล่ะ
ใส่ใบกับใส่ดอกเนาะมันลงไปเลยบ่ทั้งใบทั้งดอกบ่
อืมเออเออใส่คือกัน
แม่กินข้าวแลงบ่
ใส่น้ำกันพอไปซื้อน้ำแข็งมา
กำลังมาสิเฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นล้างบักหอยแล้วกำลังสิต้มหอย
นี่แม่ก็อ้อนบอกว่า
มาพี่น้องได้สูตรแล้วก็มาเตรียมอุปกรณ์ในอุปกรณ์เฮาก็เอ้ยบ่แม่นมาเตรียมเครื่อง เครื่องเฮาก็สิมีแม่บอกมาก็สิมีงามีพริกหัวหอมปัวหัวหอยหัวหอยซุบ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 หัวหอยอันนี้ก็จะเป็นผักหอมนี่นี่วัตถุดิบเด็ดต้มมาแล้วได้เนี่ยผักติ้วต้มแล้วเฮาก็ไปหั่นจักหน่อยปลาทูอยู่ทะเลไปนี่เฮาก็สิลงมือเฮ็ดเฮ็ดเองเด้อแซ่บบ่แซ่บก็กินคือเก่าอันดับแรกก็สิใส่พริกกระเทียมหัวหอมหอมๆนี่ก็คั่วเองจากหลังบ้านเราเองมาพี่น้องมานี่พริกแหลกแล้วก็สิใส่งาลงไปตำงาหอมๆใหม่เด้ใหม่จังหน่อยใส่หลายบ่
หมูรอดหมัก
ชั่ว
หอมทำเหมือนซุปหน่อไม้เลย
แม่บอกว่าเฮ็ดคือซุปหน่อไม้ล่ะเพียงแต่อันเปลี่ยนจากหน่อไม้เป็นผักติ้วอืมปลาทูสองตัวเด้อพี่น้อง
เอา
ปลาทูนี่ปลาทูแหลกแล้วแหลกแล้วเราก็สิใส่ผักติ้วลงไป
ผักติ้วคือผักอะไรครับ
ไม่รู้ค่ะพูดแต่ผักติ้วว่าภาษากลางเขาเอิ้นอีหยังเดี๋ยวไปเสิร์ชสิมาให้คำตอบมาสิตำให้มันเข้ากัน
เป็นตาแซ่บอยู่เด้เมนูบ้านๆ
ปรุงได้ปะเนี่ยเข้ากันแล้วปลาทูกับผักเข้ากันละปรุงเปลี่ยนมือปรุง
ตามซอส
ปรุงนัวใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายใส่หลาย
ใส่น้ำตาลเล็กน้อย
น้ำตาลนิดหน่อยเพิ่ม
ความ
อรรถรสในการกินโอ้
ปลาร้า
นี่ก็เทื่อแรกของแหวนเพชรด้วยนี่ ดูทำไมสมกับเทื่อแรกมันโฟกัส คนเอา อืมแต่ว่าหอมลงไปหอมขนาดตัดกันกับงา
ซิมมาของมาครบเลยแบบนี้
เออน่ะ อืมไอ้กระบอกหอยขัวแม่ส่งมาให้อีกแล้ว
คนอ้วน
อ้วนหน้าเต็มมาดุมดีอยู่อืมบอก
น่าจะมาลูกมานี่
มาดูบรี อื
เอาเด้อ
มเอาละเอาละเอาละ ไปพี่น้องไปขึ้นโต๊ะตอนกินไปแซ่บๆน้ำกันเลยจ้า
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราพามากินอะไรโอ้คงรู้เลยน้องพอเราทำวิธีการทำให้เนี่ย
เนาะ เนาะ
มากินอะไรล่ะ
ซุปผักติ้วใส่ หัวหอย
ไข่เห็ด
ใส่หอยจูบ เฮ็ดซอยกัน รสโซฝีมือมันฝีมือการตำ
อืม
เอาบรรจงหัวหอยไว้ห้อยเนาะ
อืม
อืม จับ ในรอบสิบปี
อันนี้ก็เป็นเมนู
บาทบาท
บอ เมนูใหม่
อืม
บ่เคยกิน
ใช่ปะ
แซ่บ อืม
กินมาเบิร์ดห่อไปเฮ็ดงาน อืม เจียวกับแถบพวกเรา หอม
เหมือนกินน้ำพริกปลาทู แต่อร่อยกว่าด้วย
มันจะออกเปรี้ยวของมันผักติ้วเนาะ
ผักติ้วคืออะไรคะ
อืมช่วยดิ เอากัน
อืม อืม อ่อน
ผักติ้วเหรอ ภาษากลางก็คือเอิ้น แต้วหินผักเตา ติ้วส้มแล้วแล้วแต่ภาค
แล้วแต่พื้นที่
อืมแล้วแต่พื้นที่
บอกรสชาติก่อน
รสชาติเป็นยังไงคะ
หอมงา
กินแต่แรกมันบ่
แล้วก็จะออก อ่าปลาทูกินปลาทูแล้วก็
อืม
เปรี้ยวนิดๆหอมโอ้ลงตัว แซ่บ
บ้านเธอมีบ่
ผักติ้วเหรอ
อืม
มีแต่ไม่เคย
ไม่เขาทำเมนูนี้ไหม
อืม เขาเอาแบบมาต้ม
ต้มทำอะไรอยู่
อ๋อต้มปลาไหม
ต้มใส่ปลาใช่ไหมคือบอกเอาความเปรี้ยวเหรอ
อืม พี่น้องช่วงนี้ มาเมนูแบบบ้านๆก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ
อืม
เมนูแซ่บๆก็ กินจุมือก็พอดีเด้
อืม
พักแน่ พักเงินในกระเป๋าพร้อม
เมนูนี่สือจะพักกับปลาทู
อืม ผักผักที่แม่ส่งมาให้
อืม
หอยก็ส่งมาให้
กากหมู
หืม
กากหมูเหรอ คุยทำยังไงหรอพี่น้อง
อืม มีคนถามว่า ว่า ทำ YouTube ได้เงินหรือยัง
ตอบเลยว่า
ยัง
ไกลแล้ว
น่าจะอีกนานแหละ ฝากพ่อแม่พี่น้องไปปั่นวิวให้แน่เด้อ
เข้าไปเบิ่งกันหลายๆกดไลค์กดแชร์ เพื่อเปิดการมองเห็นในพวกเราในด้วยจ้า อืม ข้าวหมองก็อ่อนดีว่ะ
อืม บางคนบอกไปเขาไม่เชื่อนะคิดว่าเราได้เงินแล้วนะ
บ่แล้ว จะใส่ทุนเจ้าของ
อืม แต่บอกว่า ทำมันยากไหม มันก็ไม่ยากมันก็ไม่ง่ายเลย
ไม่ใช่ว่า จะทำจะทำเลยมันอยู่ที่ความชอบด้วยนะนะเธอเนาะ นั่งหาวัตถุดิบ
ต้องขยันด้วย
หาวัตถุดิบเสร็จต้องมา อัน อันตัดต่ออีกเนาะ
อืม
เคยคิดสิลุงเลิกหลายเทื่อแล้ว
อืม
พูดเรื่องขี้ข้าน ก็ลากแขนกันใช่ไหมพูดเรื่องขี้ข้านก็ลากแขนกันใช่ไหม
ถ้าแบบ คนสองคนท้อไปด้วยกันมันก็จะจบเลยเด้
อืม
เสร็จก็ท้อ เธอเคยท้อไหม แต่พอเห็น ทุกคนมาคอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์ก็แบบเฮ้ยมีกำลังใจว่ะเนาะ
เห็นคือเก่า
มันรู้สึกแบบเฮ้ย
มันเข้าเหมือน
อย่ามาแย่งฉันนะ นี่ฉันหิว
อีหลีเตะเอาเว้นไว้อิ่มบ่
ฮะ
กลางวัน
แซ่บ
เนาะมันหอมงาเขากับกับไอ้ปลาทูไหม อืม มึงนอนคักคัก กินพักมันกินจุดหน่อย
แค่นี้ก็ร้ายแล้วล่ะ
อาจารย์พี่น้องวันนี้ คลิป สุกผักติ้วใส่หัวหอมเออหัวหอย
หัวหอม
ใส่หัวหอย แซ่บในรอบหลายๆปีที่ได้กิน
นี่ก็เป็นครั้งแรกของเพชร
จากก่อนจากกันมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะเด้อทั้งทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube แล้วก็มาพบกันใหม่คลิปหน้า
TikTok ด้วย ถ้าใครอยากติดตามพวกเรานะคะ
มี
TikTok ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเนาะ
อืม TikTok ก็จะเป็นคลิปสั้น ถ้าจะดูคลิปเต็มก็ไปดูใน YouTube หรือ Facebook กดติดตามกันไปหลายๆเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้จ้าแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย